ครับผมพอดีเมื่อเช้านี้ผมได้วิเคราะห์ภาพนะครับในรายการ ของแก๊งกลัวผีนะครับที่ออกข่าวแล้วก็หลายคนก็เสิร์ชมาดูนะครับแล้วผมก็มีเพื่อนๆถามมาว่าจะมีอีกซีนหนึ่งนะครับก่อนนั้นผมทำเป็นซีน วิเคราะห์ภาพในช่วงที่ นอนอยู่ในโลงศพแล้วผีดึงเสื้อขึ้นมานะครับ แต่จะมีอีกซีนหนึ่งนะครับที่เป็นช่วงที่ตอนจะปิดรายการแล้วก็จะมีถูกดึงแล้วล้มลงไปเลยนะครับ ก็เพื่อนๆถามว่ามาเอาเดี๋ยวมาทำช่วงนี้ให้ดูหน่อยแล้วผมก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ อ่านี่ครับ ผมจะปรับสีของ อีกซีนหนึ่งให้มันเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ก็คือถ้า จริงๆพอภาพ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะครับมันจะเป็นภาพที่เขาเอาสองภาพมาซ้อนกันนะครับเป็นการดิสเขาเรียกว่าการดิสดิสโซภาพซึ่งจริงๆผมว่า ถ้าจะให้ชัดเจนนะมันต้องเป็นภาพกว้างก่อนเพราะว่าพอมามุมแคบปั๊บเราไม่เห็นว่ามีใครวิ่งมาหรือเปล่านะครับถ้าถ้าจะให้โปร่งใสนะครับอันนี้ในมุมมองของคนที่เอาภาพมาวิเคราะห์ผมว่าพอมุมแคบปั๊บพอเปิดเป็นมุมกว้างปั๊บเนี่ยมันเราไม่รู้ว่าตอนที่เป็นมุมแคบใครมาทำอะไรอยู่ด้านหลัง พอมุมแคบปั๊บแล้วก็มุมกว้างปั๊บมันจะเจอเหตุการณ์เลยทันทีนะครับ ดูภาพที่มืดๆเราจะไม่เห็นอะไรนะครับแต่ถ้าดูภาพที่เป็น ที่ผมปรับให้มันสว่างขึ้นตรงนี้นะครับ ผมจะปรับแสงให้มันสว่างขึ้น จะเห็นว่าจะมีเงา เงาอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูตรงเงา ซึ่งตรงนี้ เงาที่อยู่ด้านหลัง พี่คนนี้ยังไม่ขยับนะครับแต่เงารู้สึกจะมีเงาโผล่มาตรงนี้ ถ้าคิดว่าเงาของสิ่งลี้ลับก็ ก็น่าจะได้นะครับก็อาจจะก็อาจจะเป็นไปได้ก็ ลักษณะเงานี้จะเป็นเหมือนกับถ้าให้ผมคิดผมว่าน่าจะเป็นคล้ายๆคนเลยนะครับคล้ายๆคนที่จังหวะการดึงนะครับเนี่ย อันนี้ไม่น่าใช่เงาของพี่เขาแล้ว แต่เหมือนเงาตอนตอนที่พี่คนนี้ยืนกำลังพูดอยู่ พอดิสโซภาพมาเงาก็จะ เหมือนกับมาอยู่ข้างหลังแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นขา ขาแล้วก็ลักษณะการกำลังดึงแล้ว จังหวะ จังหวะมันก็ได้นะครับคือคือเหมือนกับว่าเสื้อเริ่มขยับแล้วเงาตรงนี้ก็ เหมือนคล้ายๆนะฮะคล้ายๆเป็นส่วนหนึ่งของคนเป็นช่วงขาช่วงเอวไปเงี้ย แล้วก็พอดึงปั๊บก็หายไปเลย แต่ถ้าดูดูในสีดำนี้เราจะไม่เห็นอะไรทั้งนะฮะช่วงเพราะว่าช่วงมืดมันก็มืดไปเลย แต่ในช่วงสีขาวที่ผมปรับมานี้มันจะจะเห็นเหมือนมีเงาโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาเองแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรนี่ผมก็มาวิเคราะห์เชิงภาพให้ฟัง ไม่ได้มาตัดสินหรือว่าไม่ได้มาจับผิดอะไรนะครับก็เห็นเพื่อนๆอยากรู้ก็เลยอ่ะลองมาทำให้ดู